โอ้ยสายแล้วสายแล้วสายแล้ว ตัวยังไม่แห้ง
เฮ้ยห้องนี้ไม่ได้ล็อกเว้ย
เฮ้ย มีคนบุกรุกห้อง ฮัลโหล พี่ยามช่วยขึ้นไปดูที่ห้องผมหน่อยได้ไหมครับ พอดีมันมีการแจ้งเตือนจาก max zafe อะครับว่ามีคนบุกรุกห้อง
อ๋อได้ครับได้ครับ
Max Zafe เป็นระบบเซ็นเซอร์แม่เหล็กป้องกันการโจรกรรม ซึ่งจะมีการแจ้งเตือนว่ามีผู้บุกรุกเข้าไปในห้องหรือไม่ โดยตรวจสอบจากสภาวะการเปิดปิดประตูและหน้าต่าง แล้วส่งข้อมูลแจ้งเตือนไปยังเจ้าของห้องหรือผู้ดูแลเรื่องของความปลอดภัย ให้เข้ามาตรวจสอบได้อย่างทันท่วงที เหมาะอย่างยิ่งสำหรับที่พักอาศัยขนาดเล็ก ผู้ใช้งานสามารถติดตั้งได้ง่ายด้วยตัวเอง และที่สำคัญ ราคาถูกกว่าระบบป้องกันที่มีขายอยู่ทั่วไป
หายห่วงหมดกังวล ถ้าเกิดคุณติดตั้ง max zafe เหมือนมีรปภส่วนตัวคอยรายงานตลอด 24 ชั่วโมง หากผู้ประกอบการท่านใดต้องการเทคโนโลยีดีๆ แบบนี้ ติดต่อได้เลย สวทช max zafe ช่วยคุณได้
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อ สวทช 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย